โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับ Crazy Bear TV กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ ใน part สองจุดศูนย์ แล้วนี่เองนะครับ กับวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด มีนานะครับ มี ตัวกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ กับการที่ถ้าใครสังเกตครับ เข้ามารับ quest ที่ ตัวป้ายครับ ก็จะเจอ item แปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอมานะครับ คือผมมากดไปแล้ว ผมก็เลยไม่รู้จะบอกยังไง อ่ะ พอเราเข้ามาในตัวว่า เอ้ย ไอของชิ้นนั้นไม่อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือนี่ครับผม กล่องวัตถุดิบเรานี่เองนะครับ ก็คือนี่เองครับผม ใบ ใบไม้สี่แฉกนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีหรือความมีความสุขนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปลด quest ของเนื้อเรื่องนะครับ กับการต้องผสมของนะครับกับเนื้อเรื่องอะไรเรามาดูกันตรงนี้ เป็น quest จิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ ที่เราต้องไปทำอาหารนะครับ ก็คือส่วนของ อันนี้นะครับผมก็คือทำอาหารต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือตัว ใบไม้สี่แฉกแล้วนี่เองนะครับที่ว่าเอ้ยเราต้องหาอุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรนะครับ ผมก็ลองไปสุ่มๆดูมาว่า เราต้องใช้อะไรในการทำส่วนผสมบ้างนะครับอ่ะเรามาดูนี้เราจะมีอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราก็มาทำอาหารเลย กดไปที่ตัวสมุดทำอาหารนะครับ แล้วเราก็มาหาวัตถุดิบก็คือใบไม้สี่แฉกอันนี้นะครับ แต่ว่าผมอะไปลองกดสุ่มๆดูว่ามันต้องเอาอะไรมาผสมกับอะไรเพื่อให้เป็นสรร พันอาหารหรือเปล่า ว่าถ้าผมกดอย่างอื่นเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่พอผมไอ้กดตัวแครอทกับตัว โคโคนัทมาปั๊บ ก่อนผมลืมเอาโต๊ะ มาโอเคครับก็ แล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยครับ นี่ ครับผมก็มันจะขึ้นทันทีครับ แต่ผมมาลองทำไปแล้ว มันก็เลยขึ้นไอ้ตัวนี้ครับ ถ้าในกรณีเราใช้ส่วนอื่นผสม เช่นเราไม่ได้ใช้โคนัทเราใช้สับปะรด มันก็จะขึ้นเป็นอย่างอื่นครับ ซึ่งไม่ใช่ของที่เราต้องการก็คือของชิ้นนี้นี่เองนะครับผม เนี่ยครับ มันจะตาม quest เลยนะครับผมก็สามารถกดทำได้เลยนะ เราลองทำให้ดูก่อนเลยกัน นี่ครับผมก็ทำการปลดเรียบร้อยครับ กับการทำตัวน้ำผลไม้ก็มีจะบวก Max เอช พี ห้าร้อย นะครับ เอ็ม เอส พี ห้าสิบ เอ ที เค สี่สิบ นะครับ แล้วก็เพน สองจุดห้า ถือว่าดีนะ ถือว่าดีพอๆกับอันใหม่เลย แล้วพอเราปลดทำนี้เสร็จปั๊บ แล้วเราก็มาดูเห็นไหมครับ กิจกรรมมันปลดเรียบร้อยฮะ อ่า แล้วเราก็ปลดตัวจิ๊กซอว์ได้อีกหนึ่งชิ้น และจริงตรงนี้ก็สามารถถ้าเราทำครบห้าชิ้นเราก็สามารถปลดไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ และนี่ก็จะมีการหาตัว ของคูณสิบนะครับ ของตัวใบไม้สี่แฉกนะครับ สิบ เนี่ย หนึ่งร้อย สามร้อย แล้วก็ห้าร้อย แล้วก็สามารถปลดต่อนู่นนี่นั่นได้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยว และข้อดีคือตัวนี้พอผมทำเสร็จปะมันจะได้รับฉายาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำปลดต้องทำปกสิบชิ้นนะ แต่ว่าผมมีแค่สามอ่ะ เออ ลืมไปครับ ที่มันได้มาจากตัวบอร์ดนะครับ อีกอันนึงนะ ในส่วนนี้มันก็จะได้ตัวคล้ายๆเหมือน เอออยู่ไหนวะ อ่ะ อันนี้ นี่ครับ นี่ครับ มันจะได้นี้มาด้วย ถ้าในกรณีเราไม่มีใบพอทำนะครับ เราสามารถแลกไอ้ตัวตรงนี้ได้ พอทำปะวะ ได้เก้าใบใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ผู้ชมได้ดูเลยแล้วกัน ว่ามันจะปลดสมุดหรือเปล่านะครับ เป็นปลดฉายานะครับของ การทำอาหารเนาะ เลือกก่อน ต้องไปเลือกเป็นหม้อต้มนะครับ ถ้าเลือกเป็นอื่นมันจะไม่เจอนะ โอเคปุ๊บ ไม่ใช่นี้ แครอท แครอท tomato โอเค งั้นผมกดทำ ผมจะกดทำสิบไปเลยได้ไหม อ่ะ กดทำสิบเลยแล้วกัน โอเค อันนี้สิบ อันนี้สิบ อ่ะ กดทำเลย ดูซิว่ามันจะปลดล็อกไหมนะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมปลดเรียบร้อยแล้วครับผม ปึ๊บ โอเค แล้วเรามาดูครับว่าเราเนี่ยเราก็ได้จิ๊กซอว์เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ในการทำกิจกรรมนะปั๊บเรียบร้อย จริงๆมันทำแค่ห้าแหละ แต่ผมทำสิบไปเลย โอเค แล้วก็มันจะมีการปลดสมุดด้วยตรงนี้นะ เข้าไปที่สมุดนะครับ แล้วก็คู่มือนักผจญภัย อ่า เห็นไหมครับ เลื่อนมาล่างสุดมันจะมีบอกเลยครับ หัวข้อมาก็สามารถปลดเป็นไอเทมพิเศษได้นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ เอ่อ อีเวนต์ นี่ครับผมสานี่ครับผมเรียบร้อยครับ ได้ฉายามาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เราก็จะได้กิจกรรมตรงนี้มาด้วยนะครับ มันก็เป็นอีเวนต์เล็กๆอะครับ ที่เอาไว้พัฒนาตัวแล้วก็เพิ่มพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ถ้าในกิจกรรมนี้อย่าลืมไปทำกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตรงจิ๊กซอว์มันไม่ปลดสมุดนะครับผม เดี๋ยวก็จะไม่ได้การ์ดกันนะครับผม ตรงนี้อย่าลืมจริงๆนะครับผม เพราะว่าบางอย่างมัน คือมันต้องหาข้อมูลเนาะ ผมก็ไปหาข้อมูลมาเหมือนกัน ก็ บางท่านก็ทราบแล้ว บางท่านก็ไม่ทราบ ก็ถือว่าผมให้ข้อมูลกับคนที่ไม่ทราบแล้วกันนะ โอเคครับผม ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าถ้ามีกิจกรรมอะไรที่ ตัวผมเองอ่ะไม่ผ่าน แล้ว ก็เรามาลองหาข้อมูลนะ แล้วผมก็มาลงให้เผื่อแบบเป็นข้อมูลกับให้ผู้ชมนะครับผมว่า <laughs> ช่วยผ่านไปด้วยกันกับพวก เอ่อ อีเวนต์หรือ quest ต่างๆที่มันปลดไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่าที่ผมอยากจะเอามาทำคือหนึ่งคือ กลัวว่ากิจกรรมมันหมดแล้วผู้ชมจะไม่ได้ไอเทมพิเศษสำหรับกิจกรรมนั้นๆไปนะครับ เพราะว่าบางทีมันมาแค่ครั้งเดียวนะ โอเค ขอบคุณมากครับกับการรับชมนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ